วิธีเพิ่มเพลงลงในหน้าโปรไฟล์ IG ของเราเพียงง่ายๆ ทำตามนี้ได้เลยค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเพิ่มเพลงลงในหน้าโปรไฟล์ IG ของเรากัน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ให้เราเข้าไปที่ IG จากนั้นให้มาที่โปรไฟล์นะคะ ตามลูกศรเลยค่ะ และกดไปที่คำว่าแก้ไขโปรไฟล์ ทีนี้เราก็จะเห็นคำว่าเพลง จะเห็นคำว่าเพลง จะมีข้อความขึ้นว่าเพิ่มเพลงในโปรไฟล์ ให้เรากดไปหนึ่งทีค่ะ จากนั้นให้เรากดเครื่องหมายบวก ค้นหาเพลงที่เราต้องการเพิ่มลงในหน้าโปรไฟล์ IG ของเรานะคะ อย่างของน้ำก็อาจจะเป็น น้ำก็จะค้นหานะคะ กดแตะไป และเราก็ยังสามารถเลือกท่อนเพลงได้นะคะว่าเวลาที่คนอื่นมากดฟังเพลงที่เราเพิ่มลงไปเนี่ย เขาจะได้ยินท่อนไหน เราสามารถเลือกได้นะ เนี่ย อย่างของน้ำน้องก็จะเอาตัวนี้ โอเค แล้วก็กดติ๊กถูก จากนั้นใส่คำบรรยายค่ะ อันนี้ก็อย่างเช่นของน้ำ น้ำเกี่ยวกับซื้อขายก็อาจจะขอบคุณที่อุดหนุน ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็ติ๊กเครื่องหมายถูก จากนั้นก็ติ๊กเครื่องหมายถูกขวามืออีกที ทีนี้ให้เรากด refresh หนึ่งทีค่ะ เราก็จะได้หน้าจอแบบนี้นะคะ พอเพื่อนๆที่เข้ามาส่องโปรไฟล์ IG ของเรา เขาก็กดเปิดเพลงฟัง เขาก็จะอ๋อ อารมณ์ของเราอยู่แบบนี้นะตอนนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ